โอมิโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ากันอีกแล้วครับพี่ๆมาหุงข้าวทอดไข่แล้วก็แกงหน่อกะหล่ำปีอร่อยกินกันครับพี่ๆหลายคนคอมเมนต์ว่าให้ผมบอกวิธีการหุงข้าวแบบบนดอยวันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับเซากี่รอบขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับส่วนตัวผมปกติทุกครั้งที่ผมหุงข้าวจะซาวน้ำสองรอบขึ้นไปครับแล้วก็มาตั้งหม้อกันต่อเลยบอกไปว่าน้ำที่ใช้หุงจะใส่สองข้อนิ้วมือครับต่อกันที่เมนูของเรานี้ผมจะแกงหน่อกะหล่ำปีนะครับ
ตื่น และ มี อยาก วัน จะ ขึ้น แต่ ผม ก็ เสร็จ ลืม ผม มา วัน
ได้มาสดๆใหม่ๆเมื่อวันเลยต่อด้วยผมจะมาทำการหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ
ตอน เสร็จ
ก่อนจะเอาไปทำเมนูก็ต้องเอามาล้างก่อนครับ
ผม
ขั้นตอนนี้ผมจะค่อยๆทำได้สะอาดสะอาดน้ำข้าวของเราตอนนี้แห้งแล้วครับ
จะ ส่วน
ผมก็เลยจะย้ายจากอีกเตาไปอีกเตาหนึ่งครับต้องใช้ไฟอ่อนปิดฝาเลยครับตามเครื่องปรุงกันต่อใส่เกลือพริกและตะไคร้ต้นนะครับตำตำตำแล้วก็ตำตำตำในหม้อเดือดแล้วใส่หน่อกะหล่ำปีลงไปเลยครับใส่รู้สึกว่าเยอะมากบอกเลยถ้าสุกแล้วก็จะพอดีครับ
ไป เพิ่ม มา ผม น้ำ ใส่ ตอน แต่
ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ก็ปรุงต่อด้วยอายิโนโมโตะอย่างเดียวเลยครับดูที่ข้าวหุงของเรากันต่อที่สังเกตว่าสุกดีหรือยังลงบนข้าวแบบนี้ไม่ติดนิ้วมือก็คือสุกดีแล้วนะครับ
แล้ว มา วิ กด ถ้า
ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วผมก็จะยกลงมาจากเตาเลยแกงหน่อกะหล่ำปีก็สุกแล้วเหมือนกันครับไม่ได้สำหรับมื้อนี้ต้องเป็นไข่เจียวนะครับฟูดได้ใจผมสุดๆสำหรับเมนูไข่เจียวเป็นเมนูโปรดผมเลยครับอะไรนะครับพี่ๆเพราะว่าทำง่ายนี่เลยครับไข่เจียวของผมจะสวยถูกใจพี่ๆได้ไหมครับส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกมะเขือเทศมะมือตักข้าวร้อนๆขันโตร้อนเรียบร้อยนี่เลยครับแกงหน่อกะหล่ำปีของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันสำหรับมื้อนี้ก็กินกันแค่3คนนะครับ
ส่วน ขาด ก็ น้อง ไม่ใช่ นี่ พอ ส่วน น้ำ ใส่ นี่ สำ
เพราะว่าผู้ใหญ่ไปทำงานกันหมดแล้วครับพี่ๆมีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ
มา